สวัสดีครับ วันนี้ผมวิศวกรยูอยู่ที่หน้างานจักราชครับ ความคืบหน้าก็งานฉาบนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมาลองดูงานฉาบของช่างนะครับ ลองตรวจสอบดูว่าได้ตรงตามมาตรฐานหรือเปล่านะครับ โดยนี้ครับ มีสามเหลี่ยมครับ เดี๋ยวจะลองทาบผนังฉาบดูนะครับว่า มันมีช่องแสงหรืออะไรไหมครับอันดับแรกก็ลองทาบดูครับ นะครับ สังเกตคือช่องต้องพยายามอย่าให้มีช่องแสงนะครับ เวลาฉาบ นี่ครับ เราก็จะไล่ตรวจแบบนี้ทุกๆห้องครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะลองทาบทุกแผง นะครับ ลอง ทุกแผง ครับ คือ จะเห็นว่าแทบไม่มีช่องแสงเลย อันนี้ถือว่า ได้มาตรฐานนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูเสาสักหน่อยนะครับ ระยะต้องเท่ากันนะครับ ถ้าระยะเท่ากันแสดงว่า เสาเตรียมได้ดิ่งนะครับ สิบสามนะครับ สิบสาม ข้างล่างก็ต้องได้สิบสามเท่ากันนะครับ สิบสามนะครับ สิบสามนะครับตรงนี้ข้างล่างก็ จะต้องสิบสามนะครับ เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนผิวฉาบนะครับ เราก็จะ ลองลูบดูนะครับ มันก็ ต้องไม่มีเม็ดทรายนะครับ แล้วก็ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ต้องได้ผิวที่เรียบเนียนนะครับ ส่วนชักร่องก็ ให้ชักตรงสวยครับ